วันนี้เราจะมาเล่นเกมภาษาอังกฤษกัน ทุกวันนี้ยังใช้ภาษาอังกฤษกันอยู่ไหม
Every day
Yes no okay thank you goodbye
อ่าน
ค่ายภาษาอังกฤษที่เป็นสปอนเซอร์ในวันนี้ค่ะทุกคน We share
Teacher, can you read me a sentence?
You have to read ค่ะ not me
Ah, I can I guess?
อ่า
You you do you wanna guess?
ลายมือแย่มาก
เออจริง
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะทุกคน
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะทุกคน
สู้ค่ะ
นะค่ะ
นุชค่ะ Hello everyone
Today we are going to
วันนี้เราจะมาเล่นเกมภาษาอังกฤษกัน เพราะว่าเราอ่ะมีสปอนเซอร์
บอกก่อนว่าสปอนเซอร์ของคลิปวันนี้เนี่ย เป็นค่ายภาษาอังกฤษค่ะทุกคนที่ชื่อว่า Edupride Study
in Malaysia ค่ะ
ก็คือแบบว่าเป็นค่ายภาษาอังกฤษที่ไปเรียนที่มาเลเซียค่ะทุกคน ซึ่งวันเนี้ยอ่ะคุณครูบอกซิแนะนำซิวันนี้เราจะยังไง
อันไหนขอถามก่อนทุกวันนี้ยังใช้ภาษาอังกฤษกันอยู่ไหม
Every day
Yes no okay thank you goodbye
อ่าน อ่ะก็ถือว่าใช้อยู่
อ่ะก็ใช้อยู่
โอเคปัญหาเด็กไทยอ่ะ คือฟังออกรู้ว่าเขาสื่อสารอะไรแต่ไม่กล้าพูดหรือว่ากล้าพูดแต่ไม่รู้ว่าต้องพูดว่าอะไร
แต่ไม่กล้าพูด ใช่
แบบเนี้ยมันต้องแก้ไขโดยการที่ออกไปใช้ชีวิตจริง ๆไปใช้งานจริงๆ
ไปอยู่ในสถานที่นั้นจริง
ถึงจะกล้าพูดเลย
ๆ ถ้าเราเป็นเด็กเราได้ไปค่ายเราก็น่าจะแบบฟื้นฟูขึ้นมานิดนึงเนาะ
แต่ค่ายเขาให้แค่ 10ถึง19 ไง เราก็ 19 มาได้ 3 4 ปีแล้วเอง
แต่วันนี้มีเกมมาให้เล่นแบบสักสามสี่เกมให้แบบฟื้นฟูคำศัพท์
ยังไง
vocab กันสักนิด
สามสี่เกมเป็นเกมที่ง่าย ๆ เราอะสวด
อาจารย์นะคะเริ่มเกม
เป็นคำศัพท์ที่แบบว่าถ้าสมมติเราอยู่ประเทศไทยใช่ไหมมันก็จะแบบคิดคำศัพท์ออกคำเดียว มีคำศัพท์ในหัวคำเดียวไม่หลากหลายอะไรอย่างนี้
วันนี้เราก็เลยเอาเกมมาให้เล่นที่แบบว่า มันจะต้องมีคำศัพท์คำอื่นนอกจากคำที่อยู่ในหัวพวกเธอ
มันคือ synonym ใช่ไหมคะอาจารย์
ถูกต้อง
วันนี้วันนี้วันนี้หนูแต่งตัวมาเป็นแนวเด็กนักเรียนจีนค่ะทุกคน
เอาวันนี้เราเป็น international student นะคะ นี่เป็นแบบว่า Chinese student ส่วนเราเป็นเอ่อส่วนเราเป็นอ่าสาวอาหรับแล้วกัน
นักเรียนชั้นไหลเชื้อชาติมาก แต่ว่าคุณครูตอนนี้ต้องไปเตรียมกระดานแล้วค่ะพร้อม
อ่ะไปค่ะ
เร็วๆค่ะคุณครูเร็วๆค่ะคุณครูหิว
หรือยังพร้อมหรือยัง
พร้อม
ข้าวแล้วอย่าพักกลางวัน
เอ้า
ยังไม่เริ่มคลาสเลยค่ะ
ยังไม่เริ่มเรียนเลย
โอเค เกมแรกนะคะที่เราจะมาเล่น
เอา speak English สิคะ
อย่า
The first one gonna be what
Synonym Games แบบไม่ใช่แค่
Oh
word แต่ว่าเป็น sentence พร้อมยัง
เราแบ่งให้ we share We share เอ้ยไม่ใช่
I see I see
I'm sorry
ใครได้ point ให้เขียน star ลงไปในกระดาษนะคะทุกคน
อย่า
Can I write now
no
No
น้อง teacher เขียนโจทย์นะคะ เราสองคนจะมาแอบแยบๆของโครงการค่ายของ
จะบอกว่ากิจกรรมเขาเยอะมาก
ใช่ ค่ายเนี้ยมันจะจัดในช่วงของที่เด็กปิดเทอมซัมเมอร์
อืมก็คือช่วงตุลาคม
ใช่
ธีมของรอบเนี้ย
จะเป็นธีม IT
IT
กับ Business
culture business อะไรเงี้ยจะมาหมดเลยคือเด็ก
เออ ที่แบบว่า entrepreneurship
เขาเล่าว่า
เมื่อก่อนอะมีเด็กที่แบบไปเรียนใช่ปะแล้วกลับมาก็คือเอาธุรกิจกลับมาโดยการส่งส่งเข้าอะ
นำเข้าส่งออกสินค้าใช่
ส่งเข้าส่งออกขนมอะเพื่อที่จะมาขายมาทำเป็นธุรกิจต่อไปอะ
ใช่ คือเลิศนะ
พร้อมหรือยังคะ
อ่า teacher teacher finish แล้วเหรอ
Are you ready Yes
Teacher can you read me a sentence
You have to read ค่ะ not me
Okay you you want to read or not
อ่า
ถ้าใครอ่านอาจารย์จะให้ one point
นุชนุชนุช You are the most
นะ
จุดจุดจุด beautiful woman I have ever seen in my life
มันคือ synonym ความหมายของ beautiful synonym คือคำว่าอะไร
ก็เนี่ยทำไมไม่เห็น
I know
อ่ะ มีคำว่าอะไรบ้างมัสนาอ่าน
เดี๋ยวเขาว่า depressed cheerful enterprising stunning sad and attractive
depressed
depressed แปลว่าอะไร depressed แปลว่าอะไรแปลว่าอะไร
Depress ไม่รู้อ่ะ
เดาลองเดา
แบบ
ไปในทางบวกหรือในทางลบ
ลบ
เออ มาถูกทาง
เอาจริงๆป่ะ I also don't know what enterprising means but I know synonym of beautiful
คือพูดอะไรอ่ะ
Can I answer?
โอเค มัสนา answer
Stunning.
correct จริงๆว่า
You are
คือมันมีอีกคำหนึ่งที่ใช้ได้เหมือนกัน attractive กัน
Attractive คือดึงดูดไม่ใช่หรอ
ใช่ แต่มันใช้เป็นแบบศัพท์เทือกนี้ได้เหมือนกัน
ในรูปรูปนี้
มัสนาได้หนึ่งคะแนน
นุชก็ได้หนึ่งคะแนนเหมือนกัน
stunning แปลว่าอะไรมัสนา
Stunning แปลว่าแบบสวยสง่าแบบ
stun ไปเลย
stun ไปเลย
โอ้
อ๋อ
สวยเวอร์เออ
ใช่
trick แบบนี้เลย Look any read this sentence
เออทำไม read อีกแล้วอ่ะ
Maybe she was the quietest girl in our class but more จุดๆ hardworking than all of us
อ่า
อ่า
I can I guess you you do you wanna guess
ใช้การตัดคำเอาก็ได้
เออ I also ใช้การตัดคำ
I don't know
One two three
Enterprising
Enterprising
How I know นี่
Because depressed is not the correct answer, cheerful is not, and sad is not.
ยา
นุชบอกแล้วว่านุชไม่ควรอยู่ห้องนี้ทุกคน
สครูอ่ะ ส่งนุชมาเรียนผิดห้อง
ถูกห้องแล้ว เพราะว่าโรงเรียนนี้มีนักเรียนแค่สองคน
อ๋อ
เธอจะไปห้องอื่นไม่ได้
เอ่อเอ่อค่าเทอมเท่าไหรคะ
ค่าเทอมเทอมละแปดแสนค่ะ โรงเรียนอินเตอร์ Okay next question who wanna read
I read and she answer.
โอเค
โอเค
I always recommend you to be positive.
โอ้ cheerful
Yeah!
อยากรู้ว่าเมื่อวานนั่งทำโจทย์อยู่ก็มีความคิดว่าคำว่า full อะคือความหมายเชิงบวกหมดเลยไหมที่ต้นที่ลงท้ายด้วยคำว่า full
No มันแค่แบบว่า full of
ของหนู cheerful ก็คือ full of cheer
อ่ะเกมแรกจบไปไหนไหนสรุปคะแนนหน่อยเท่าไหร่อ่ะ
I got two score.
นุชไอนีได้กี่ point
I'm three
You got three points เหรอ
three point
One Okay next game will be the antonym word
อะ What is antonym teacher?
the opposite word
What is that? Opposite. You and me are opposite.
โอ้ตรงข้าม
Yeah.
โอเค วันนี้มี 10 คำ10 vocab ให้นักเรียนมาทำ antonym กันนะคะ 10 ข้อเริ่มด้วยคำง่ายๆ จับหูนะ จับหูไม่มีใครตอบก่อนทั้งนั้น
One two three นุชไอนี
Slow.
โอเค
Fast and slow. Slow เขียนผิดอาจารย์
โอเค number two back number three start
This one this one you know
Nervous
I give you this word.
this one
ไม่ I don't know อ่ะ nervous แปลว่ อะไรนะวิตก
ให้ใบไหมนารู้ไหม ตรงข้ามกับกังวลก็คือความกล้าหาญ
One, two, three.
Brave
โอเค correct เกมนี้นุชต้องรู้ อันนี้นุชต้องรู้เพราะนุชเล่นเกม ROV บ่อยมาก Attack
Enemy
เออ
Defended เหรอ
ข้อสุดท้ายจับหู one two three มัสนา
When
โอเค next game is fill in the blank
Teacher, I wanna go home right now.
อย่าเพิ่ง เดี๋ยวอาจารย์จะปล่อยแล้วนะคะ
I'm hungry.
You always hungry นะนักเรียนนี้
โอเคอันนี้มี
เปล่า
choice
Sniff คืออะไรอ่ะ
อ๋อ I know I know
ค ล้ายๆ กับคล้ายๆกับนี่ไง
I know I know
ที่เป็นตัวร้ายใน
No ไม่ใช่
แฮร์รี่พอตเตอร์
No อันนั้น sniff
ต้อง
to sniff
อ่าถูกต้อง sniff คือ
Is it like this
กลิ่นแบบดมกลิ่น
Teacher
อ่า
she play game in your class อะ
โอเค she can Any read these questions read this sentence
อ๋อ teacher ลายมือแย่มาก
Mary is a very good girl. She is จุดๆ and helpful.
เออ one two three not any เออ
นุช ดีคาย
เออ correct ทำไมนักเรียนมันเก่งอ่ะ
อย่าแม่นุชเก่งนุชควรอยู่ห้องนี้
ฉันเตรียมเอ่อคำถามมาให้เด็กป .2 นะเนี่ย โอเค ข้อสุดท้ายแล้ว
What's wrong? What's wrong with you? I hurt. Oh เป่าเพียง
Sam didn't come with his family. Bravo!
นับ นับ point นับ point นับ point
I got one two three four five I love you eight nine ten
I have eight
I have eleven
บ้า Teacher
Teacher come here
Where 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 I sit
Oh teacher sit properly สิคะ
Teacher my English เป็นยังไงบ้าง
Good you know the vocab
Yeah I know but I ไม่รู้จะพูดยังไง
You don't know how to
เรียง the sentence
how to how to order the the word to be a sentence right
เออ yeah me too me too เป็นเหมือนกัน
นาพูดว่าอะไรอะนะคะ
แม่ขอบอกทีการจำศัพท์ก่อนได้เปล่า
อ่าได้ได้ได้
สมมุติว่า you มีหนังสือภาษาอังกฤษหนึ่งเล่ม you อ่านหนังสือแล้ว you ไม่เข้าใจคำไหน you จด ถ้าสมมติเราจดภาษาอังกฤษฝั่งนี้ใช่ไหม เราก็ต้องหาคำแปลไปจดอีกฝั่งหนึ่ง feel flash card อะและทีเนี้ย
พอเรามีหลาย ๆ ใบใช่ป่ะ เราก็เอาซ้อนกันอย่างนี้ใช่ป่ะ คือถ้าสมมติเรามีเพื่อนอะเราก็ทำอย่างเงี้ย อันนี้แปลว่าอะไร แล้วก็ให้เพื่อนเช็คอะ
อ๋อ
คอยเช็คอะว่าถูกหรือเปล่า
อ๋อ เออเออเทคนิคนี้ก็ไอ้นั่นนะ ก็ดูสนุกดีนะ
ใช่
แต่เราก็ต้องมีเพื่อนนะทุกคน ซึ่งมันก็จะลากเข้ามาในส่วนของค่ายภาษาอังกฤษที่เป็นสปอนเซอร์ในวันนี้ค่ะทุกคน นั่นแหละค่ะค่ายภาษาอังกฤษของเรานะคะ ชื่อ
Edupride Study in Malaysia ค่ะ
จะย้ำกันอีกรอบนะคะ
Edupride Study in Malaysia ค่ะ
เราจะย้ำกันอีกรอบนะคะ It is Pride Study in Malaysia
และเราก็จะย้ำ
ค่าย EEC8 นะคะ เป็นค่ายเรียนภาษาอังกฤษที่มาเลเซียกับ Edupride Study ซึ่งจะจัดขึ้นในเดือนตุลาคม 2556 นี้ค่ะ เป็นค่ายสำหรับน้อง ๆ ที่อายุ 10 ปีถึง 19 ปี จะจุกๆไปเลย 9 วัน 8 คืน ในราคา 39,900 บาทค่ะ โดยราคานี้นะคะ ครอบคลุมหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นค่าตั๋วที่พัก ค่ากิน และก็ค่าเที่ยวค่ะ รับประกันความพรีเมียมเต็มร้อยเพราะสถานที่พักเนี่ยอยู่ใจกลางเมือง KL เลย อยู่สบายเรียนสนุกแล้วก็ปลอดภัยหายห่วงแน่นอนค่ะ
นอกจากนี้เนี่ยทางโครงการยังมีพาน้องๆ ไปทัศนศึกษาเรียนรู้นอกสถานที่อีกด้วย มีการเวิร์กช็อปเขียนโค้ดและยังมีกิจกรรม adventure แบบสุดเหวี่ยงไว้อีกด้วยค่ะ ซึ่งในแต่ละปีเนี่ยเขาจะมีธีมประจำค่ายกันด้วยนะคะ โดยธีมในปีนี้คือ Innovation Camp น้องๆ จะได้เรียนรู้เรื่องนวัตกรรม IT ธุรกิจและ culture ต่างๆ ค่ะ ส่วนชุดประจำค่ายเนี่ยก็น่ารักมากเหมือนอยู่ในเกมเลยค่ะ
ได้ทั้งความรู้และความสนุกที่สำคัญคือได้ใบประกาศนียบัตรด้วยนะ แต่ทาง Eduprice เนี่ยเขาไม่ได้มีแค่ค่ายนะคะ เขามีคอร์สเรียนภาษาอังกฤษรายเดือนที่มาเลเซียด้วยนะคะ น้องๆผู้ปกครองหรือใครที่สนใจเรียนภาษาอังกฤษก็สามารถเข้าไปดูทางเพจ Facebook Edupride Study in Malaysia ได้เลยนะคะ
สำหรับค่าย Innovation Camp ที่พูดไปตอนต้นนะคะ จะเปิดรับถึงเดือนกันยายน หรือจนกว่าสิทธิ์จะเต็ม ใครที่สนใจเนี่ยก็ต้องรีบทักเข้ามาแล้วนะคะ
ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็จบไปเป็นเท่านี้เพราะว่าพวกเราแบบ hungry แล้ว
ใช่ we are so hungry right now we need to have our lunch
ทุกคนต้องกล้าพูดภาษาอังกฤษนะคะ
อย่ากลัวผิดอย่ากลัวที่จะผิด
พูดไป
เพราะถ้าผิดแล้วเราจะได้แก้ให้มันถูก ถ้าเราไม่พูดอะแล้วมันไม่ผิดอ่ะ มันก็จะไม่มีวันถูก
ตั้งใจเรียนนะคะเด็กๆทุกคน
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe แล้วก็ใครที่อยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะ
บ๊ายบาย
ไหนนุชออยแบบนาดิ
โอโย
ซื้อ oil ดิ
ยังไงนะ
oil
ยากมาก
โอโย
ออย
Ice latte
Latte เฮ้ยคนพูดน่ารักเนาะ ใน TikTok อะ
Ice latte
Bye everyone.